จาก ภาษีประชาชนทั้งนั้นนะครับ ผมไม่ว่าใครเก่งกว่าใครนะครับ แค่หน้าที่มันคนละหน้าที่แค่นั้นเองนะครับ เป็นแค่ชาวบ้านครับ ต่อให้เก่งขนาดไหนก็ช่าง เรียนสูงขนาดไหนก็ช่าง ก็เป็นชาวบ้านเหมือนเดิมครับ
ถ้าใครชอบช่องเราโปรดกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ มากับ ช่องบ้านเฮา Channel ครับ กับเรื่องเล่านานาอาชีพครับ คลิปที่แล้วผมเกริ่นไว้ว่าผมจะมาพูดถึงเรื่อง การศึกษานะครับ ผลดีของการศึกษาแล้วก็ผลพลอยได้นะครับ เปรียบเทียบกับ ชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านความคิดเห็นของชาวบ้าน ก็พูดง่ายๆคือ การศึกษาเนี่ย ดีครับ การศึกษาเนี่ยดีมากนะครับ เป็นส่วนที่ช่วยให้ ประเทศบ้านเมืองหรือว่าหลายๆคนนะครับ เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ แต่ว่าการศึกษา มันก็แยกออกได้เป็นหลายส่วนนะครับ แต่ว่า ส่วนหลักที่ผมจะพูดวันนี้ก็คือ ระหว่างเจ้าหน้าที่ส่วนราชการนะครับ กับ ชาวบ้านหรือประชาชนทั่วไปนะครับ แต่ว่าผมต้องแยกอย่างนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือ แค่ พูดให้เล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้ที่ได้ยินมานะครับ ไม่ได้ว่า หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้หรือว่าไม่ได้พูดโจมตีคนนั้นคนนี้นะครับ ก็คืออันนี้ พูดให้ฟังเล่าให้ฟังว่ามันเป็นประมาณนี้ที่ผมได้ยินมานะครับ ก็อันดับแรกนะครับ อาชีพข้าราชการ เนี่ยก็นี่ก็ได้ผลพลอยได้จากการศึกษานะครับ ถ้าคุณไม่ได้เรียน คุณไม่ได้ศึกษามา คุณไม่ได้ ใช้เวลาในการ หาประสบการณ์ เกี่ยวไปโรงเรียนไปมหาวิทยาลัยไปเรียนไปสอบมา คุณก็ไม่ได้รับราชการนะครับ อันนี้ต้องยอมรับนะครับว่า ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่ประชาชนคนทั่วไปนี่เทียบเขาไม่ได้นะครับ แต่นะครับอีกอย่างหนึ่งคือ การศึกษา ไม่ได้ชี้วัดนะครับ ไม่ได้ชี้วัดว่า ใคร จะเป็นคนดี ใครเป็นคนเลว และใคร ความรู้มาก ใครความรู้น้อย ไม่ได้ชี้วัดครับไม่ได้ชี้วัด เพราะว่า ส่วนการรับราชการเนี่ย กับความรู้แตกต่างกันครับ คือ ความคิดผมนะครับผมคิดอย่างนี้นะผมคิดว่า ส่วนราชการที่เขาเป็นข้าราชการกันหนึ่ง เขาไปสอบได้เขาเรียนมาแล้วเขาก็มุ่งมั่นที่จะเป็นข้าราชการครับ สอง เขาอยากเป็นนะครับคือ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะอยากเป็นข้าราชการนะครับ มันต่างคนต่างความคิดนะครับอย่างหลายๆคนนะครับ ก็ มีความคิด นะครับอย่างพ่อแม่ผู้ปกครองครับอยากให้ลูกหลานเป็น เจ้าคุณมูลนายนะครับเป็นข้าราชรับราชการนะครับ ก็แต่ว่า ลูกหลานบางคนก็ฟังนะครับตั้งใจเรียน เพื่อจะได้รับราชการนะครับแต่ ก็มีอีกหลายคนนะครับอีกหลายคนที่เขาไม่ได้อยากเป็นข้าราชการนะครับเขาอยากทำงานส่วนตัวอยากทำงานแบบอิสระนะครับ ไม่ต้องอยู่ในกฎในเกณฑ์ครับแค่อยู่ในระบบถูกกฎหมายไม่ผิดวินัยไม่ผิดจารีตไม่ผิด วัฒนธรรมก็พอนะครับก็คือ ต่างคนต่างแนวความคิดนะครับความคิดไม่เหมือนกันนะฮะก็ดีทั้งนั้นครับ ก็เลยผมจะมาแยกว่า ความรู้ของแต่ละคนนะครับบางทีนะครับ เป็นอยู่ในหน่วยงานหรือเป็นเจ้าหน้าที่นะครับก็ใช่ว่าจะ รู้มากกว่าประชาชนคนธรรมดานะครับ แต่ที่ผมเห็นที่ผมเอายกเรื่องนี้มาพูดนะครับเพราะว่า ไปบางสถานที่นะครับอันนี้คือที่ผมไปเจอมานะครับได้ยินกับหูเห็นกับตานะครับก็ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับว่า บางอย่างนะครับไอ้ที่ผมมองไปมองชาวบ้านนะครับที่เขาไปรับบริการจากสถานที่ต่างๆนะครับหน่วยงานของภาครัฐหลายๆหน่วยงานหรือว่าสถานที่หลายๆสถานที่นะครับต้องออกตัวก่อนนี้ว่า ไม่ได้เจาะจงว่าสถานที่ใดนะครับ ก็คืออันนี้พูดรวมๆที่ผมฟังชาวบ้านแล้วก็ไปเห็นมานะครับบางทีก็ชาวบ้านเขาน้อยใจนะครับ ว่า ก็ ที่จริงส่วนราชการนะครับต้องดูแลชาวบ้านนะครับเพราะว่า ชาวบ้านเขาเป็นผู้เสียภาษีแล้วก็เงินเดือนที่ เจ้าหน้าที่ทุกคนได้รับนะครับนี่คือเป็นเงินจาก ภาษีประชาชนทั้งนั้นนะครับ ที่จริงพูดง่ายๆครับก็ ประชาชนนะครับเป็นนายจ้างส่วนราชการนะครับแต่ว่าก็ผมก็เห็นแต่มันเป็นเหมือนธรรมเนียมไปแล้วครับเพราะว่า เขามียศมีตำแหน่งมีหน้าที่การงานอยู่ในข้าราชการ ก็เขาก็ต้องเป็นใหญ่เป็นโตใช่ไหมครับก็ มันก็เป็นวัฒนธรรมธรรมเนียมนะครับแต่ที่จริงความเป็นจริงแล้วนะครับผมคิดว่า เขาต้องดูแลประชาชนนะครับเพราะว่าประชาชนเนี่ย ถามว่าเขาได้เรียนมาไหมครับเขาเรียนมาเหมือนคุณนั่นแหละครับคือ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็น ส่วนต่างๆที่ อยู่ในหน่วยงานนะครับ ผมไม่ว่าใครเก่งกว่าใครนะครับ แค่หน้าที่มันคนละหน้าที่แค่นั้นเองนะครับมันคนละหน้าที่ คือชาวบ้านเขาก็อยู่ในแบบชาวบ้านนะครับหลายๆคนครับเพื่อนฝูงผมที่ เรียนจบมาด้วยกันนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จบปริญญาเอกก็มีครับจบปริญญาตรีจบปริญญาโทครับแต่เขาเลือกที่จะทำธุรกิจส่วนตัว เลือกที่จะ มาทำงานเกี่ยวกับเกษตรเกี่ยวกับ รับจ้างทั่วไปนะครับเพราะว่าเขามีแนวความคิดว่าเขาไม่อยากเป็นลูกจ้างนะครับ ลูกจ้างภาครัฐถามว่าดีไหมดีมากโคตรดีมีแต่คนอยากได้สวัสดิการอย่างดีครับแต่ เราจะไม่พูดถึงส่วนนั้นครับเราจะพูดถึงส่วนที่ ส่วนราชการ บริการให้กับประชาชนนะครับเพราะว่าประชาชนเนี่ย เขาไม่มีสิทธิ์มีเสียงที่จะเถียงนะครับบางทีผมไปนั่งผมไปเจอนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ทำแบบนี้ ชาวบ้านก็ทำนะครับทำแล้วผมเลยถามว่า บางทีจะเขาแนะนำมานะครับรู้เรื่องไหมครับ ชาวบ้านรู้นะครับ เพราะ ชาวบ้านบางคนไม่ได้เรียนไม่ใช่เรียนจบ งูงูปลาปลานะครับ ผมไปคุยเนี่ยบางคนพูดภาษาอังกฤษป๋อเลยนะครับ เจ้าหน้าที่บางคนยังไม่ได้นะครับแต่ว่า เราก็ไม่ก้าวก่ายส่วนนั้นนะแต่ว่า อยากให้รู้ว่าชาวบ้านนะครับชาวบ้านตาดำๆอ่ะที่เดินไปเดินมาเนี่ยไม่หลอกวัยรุ่นหรือว่า เยาวชนเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้นะครับมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นนะครับ แค่ บางที เราต้องมีโอกาสให้เขานะครับ ไม่ใช่ว่า ต้องใส่ชุดสีกากี ถึงจะเก่งถึงจะมีความรู้นะครับไม่ใช่ครับแต่ความคิดผมว่าไม่ใช่นะครับ ทุกคนนะครับ เขาก็เรียนมา กอไก่เขาก็เรียนมากอไก่ตัวเดียวกันนั่นแหละครับแล้วเนี่ยอยู่ที่นี่ครับความคิด เนี่ย พรสวรรค์มาไม่เหมือนกันนะครับบางคนเนี่ยอยู่ในตำแหน่งใหญ่โตนะครับ แต่ว่า ความคิดมันไม่ได้แตกฉานเหมือนกันนะบางคนครับเรียนจบแค่ป.4 ครับป.4 นะครับแต่ว่าความรู้นี่ แตกฉานมากครับ บางทีผมไปฟังผมยังอึ้งเลยว่า นี่แหละครับ คนเฒ่าคนแก่ที่เรียนจบป.4 ครับ คือ เขาพูด ในเชิงหลักการในเชิงวิชาการแต่ว่าเขาไม่ได้เทียบอ้างอิงกับเหมือนวิทยาศาสตร์เหมือนหลายๆอย่างครับเพราะว่าเขาไม่ได้เรียนมาเขาก็ไม่รู้ลึกขนาดนั้นครับแต่ว่า คร่าวๆในตามที่ ทฤษฎีทำไม่ได้นะครับปฏิบัตินะครับ บางทีชาวบ้านนะครับรู้มากกว่า หน่วยงานหลายๆหน่วยงานนะครับ แต่ว่าไม่ได้ว่าทุกคนนะครับคือเป็นบางคนนะครับ ก็อาชีพแต่ละอาชีพมันดีทั้งนั้นแต่ว่า ก็เราก็ต้องบางทีก็ไปเห็นนะครับก็สงสารนะผมก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังว่า ชาวบ้านนะครับที่เขายอม เขาเรียกอะไรนะ ไม่พูดไม่เถียงไม่เสนอความคิดเห็นนะครับเพราะว่า เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ไปพูดไปเสนอนะครับบางทีก็เห็นหลายๆหน่วยงานนะครับบอกว่า เนี่ยมาซาวเสียงของประชาชนของชาวบ้าน ว่าเนี่ยต้องการแบบนี้ไหมต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ไหมครับ จริงๆชาวบ้านนะครับ เขามีข้อคิดข้อเสนอแล้วก็ วิธีการทำในแบบของเขานั่นแหละครับแต่ว่า บางอย่างก็ มันต้องแล้วแต่เจ้าหน้าที่เขานะครับแล้วแต่ หน่วยงานนะครับหน่วยงานก็สั่งทำยังไงก็คือ พูดง่ายๆครับ หน่วยงานบอกว่ายังไงภาครัฐบอกยังไงชาวบ้านก็ทำอย่างนั้นครับเพราะว่า เป็นแค่ชาวบ้านครับต่อให้เก่งขนาดไหนก็ช่างเรียนสูงขนาดไหนก็ช่างก็เป็นชาวบ้านเหมือนเดิมครับ คุณก็ต้องทำในแบบของชาวบ้านครับเขาก็เลย รู้นะครับแต่ว่า ชาวบ้านเขาก็ทำตัวปกติเหมือนของเขาเนี่ยแหละครับ พวกเยาวชนเขาก็ทำตัวปกติแต่ว่าที่ผมมาพูดวันนี้คือผมอยากให้รู้ว่า ความรู้นะครับความรู้ มันไม่ได้แตกต่างกันครับคนเรามันอยู่ที่คนอยู่ที่ความคิดนะครับอยู่ที่ หัวสมองนะครับไม่ได้วัดกันที่ว่าเนี่ยคนนี้เรียนสูงนะโอ้เก่งมากต้องชื่นชมเขานะ ต้องเชื่อเขานะชื่นชมชื่นชมครับแต่ว่าเชื่อเนี่ย เราต้องดูด้วยว่าบางคนเนี่ย เรียนมาจน ไม่รู้จะเรียนอะไรนะครับรู้มาหมดแล้วแต่ในทางปฏิบัติ ไม่เป็นสักอย่างครับก็สู้คนที่มีประสบการณ์ไม่ได้ครับ บางทีการเอาชีวิตรอดในยุคปัจจุบันหรือว่าในยุคต่อๆไปนะครับ มันต้องอาศัยกันครับทั้ง ความรู้เรียนสูงครับแล้วก็ประสบการณ์บางคนนะครับผมเห็นนะ ผมเคยไปทำงานโรงงานนะครับ เป็นหัวหน้างานนะครับผมถามว่าพี่ต้องเรียนอะไรทำไมพี่เป็นหัวหน้างานเงินเดือนเกือบแสน เขาบอกว่าเขาจบป .6 นะครับ แต่เขาทำงานอยู่ตรงเนี้ยเป็น 10-20 ปีครับแล้วเขาเชี่ยวชาญ ในเรื่องที่ในโรงงานในงานที่เขาทำนะครับ เขารู้หมด ผมก็เลยเปรียบเทียบกับ คนที่เรียนสูงๆแล้วไปสมัครงานในนั้นนะครับไปที่หลังครับเงินเดือนไม่เท่าเขานะ ต้องเป็น บางที ตำแหน่งนะครับไม่สูงเท่ากับคนเรียนป .6 ด้วยซ้ำนะครับ ผมก็เลยโอ้อย่างนี้เองเหรอครับ แกก็เลยสอนผมก็จำได้ผมจำได้คำแกพูดเขาบอกว่า เรียนให้สูงขนาดไหนก็ช่างนะครับ ยังไงก็สู้ประสบการณ์การทำงาน เพราะชีวิตคนนะครับเรียนไม่ได้ครับชีวิตต้องใช้ประสบการณ์สอนอย่างเดียวครับ ถ้าใครมีประสบการณ์แล้วก็ ประกอบกับสรรหาความรู้ครับ ไม่ต้องใช้วุฒิครับ ความรู้เรียนได้มีได้โดยที่ไม่ต้องมีวุฒิครับ เพราะวุฒิเป็นแค่ใบเบิกทาง ทางการศึกษาแล้วก็เบิกทางไปให้หางานดีๆทำแค่นั้นเองครับ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าใครเก่ง ไม่เก่ง จะเก่งหรือไม่เก่งอยู่ที่การไขว่คว้าของแต่ละคนครับ